สวัสดีครับ มื้อนี้มาแต่ง กิ่งบักแนคการิน่าครับ มากัน สามคนครับ นี่แหละครับ อันนี้ที่แต่งไปแล้วครับ ก็สิดู ก็สิเบิ่งบ่รกปานใดครับ อันนี้ยังบ่แต่งครับ อันนี้ก็จะเป็น ซากุระ อิสราเอลครับ เวลามันออกดอก สีชมพูครับ แต่งในช่วงหน้าหนาวครับ หน้าหนาวหน้าฝนของอิสราเอลครับ อันนี้ก็หัวหน้าครับ บ่าวอุดรนอนบ่ดึกครับ
ถ่ายรูปให้จักรูปนะโอ้แล้วก็ได้ไอ้ <laughs>
อันนี้ก็เพิ่งสิแล้วไปสามร่องครับ ร่องละสามสิบกว่าต้นครับ อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละครับ จั่งสิแล้ว
อีกสองเดือนครับพี่น้องอีกสองเดือน สองเดือนตั้งทีแล้ว <laughs> มันเป็นสองเดือนไหมเกือบปีไหม
หญ้าก็รกครับ หญ้าแห้ง เดี๋ยวก็
เฮ็ดมาแต่ปีที่แล้ว
เอารถไถมาปั่นละครับ อีกเยอะครับ
อืมให้ลูกไหม
ไป
อืมให้ลูกไหมให้ลูก ว่าใช่ไง หยมน้ำด้วยหยมงามด้วย หยมงามน้ำ มันเคยคือ
ตัดยอดออกครับ แต่งแหนงแต่งยอดครับ นี่นะครับอุปกรณ์
เอามากันไก่เขา ไก่แดงหน่อยมันบ่เท่วะ
กรรไกรครับ
ไก่แดงเขาสิบืนไปยังสูงแต่สัน
เอานี่แหละ
ใส่ของผิดประเภทแล้ว ใส่
<laughs>
ใส่ไม่แดงเหรอ
อืม ไปลูกให้ยายเบิ่ง เดี๋ยวอย่าฝ่าเด้ อย่าฝ่าเด้เพิ่นนี่
เอง เพลงคอเวอร์ยังไงเพลงร้องเองเพลงมือนั้นบ่ติด หมอหลอกหมอลำเล่นบ่ติด อืม ขาดแถวก็เก้าอยู่บัดนี้ ครับผมเอ้ย อืม เน็กเส้นนี่ขาดซึมเลย
นี่นะครับปีนต้นแตงครับ ไม่ต้องใส่บันไดครับ ใส่นี่ยืนนะครับ เอาละครับ แต่งกิ่งก็สิมีประมาณนี้ละครับ เอาไว้ พอกันคลิปหน้าครับ
ทำนี่ เดี๋ยวนี้
คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
สาว นี่ละนี่นั่ง นั่งเอ้ยโอ้ยโง่น้ำเนี่ยเนาะเห็นว่าผู้ให้ก็ได้ สาวน้ำสาวแขกสาวแขกกูเอาน้ำหาขวาก็เลย นี่ดิ ใหญ่ไง สาว มักไอ้บ่ไอ้บ่ลอยไอ้มักเนี่ย